มาครับ วันนี้ก็มีเรื่องพูดเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตอนช่วงเช้านะครับ ก็มีคนทักเข้ามานะครับ ขอซื้อไก่ ก็ตกลงแอดไลน์กันเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ตกลงราคากันแล้วนะครับ ก็ในราคาที่ 3,000 นะครับ ก็พอมาช่วงบ่ายๆ ผมบอกว่าถ้าตกลงอะไรเรียบร้อยก็โอนตัง ผมบอกว่าเงี้ย ก็โอนนะครับ แต่ตรงข้ามเขาไม่กล้าโอนนะครับ คนที่ซื้อไม่กล้าโอนให้ ผมก็เลยบอกว่า โอนมาค่ารถก่อนก็ได้ ถ้าไก่ลงกล่องขึ้นรถเมื่อไหร่ค่อยโอนเข้ามา แต่ปลายทางเขาไม่ยอมนะครับ ปลายทางเขาบอกว่า ให้ไก่ถึงเขาก่อนนะครับ ค่อยโอนว่างั้น ก็เลยไม่ได้ซื้อได้ขายกันนะครับ ก็ผมก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ผมกรณีตัวนี้เป็นกรณีตัวอย่างเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยขายแบบนี้นะครับ ผมขายมีแต่โอนมาก่อน แล้วผมจะส่งให้ทีหลังนะครับ ตอนส่งผมก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเรียบร้อยนะครับ คุยกันเสร็จ จนถึงรับไก่ ค่อยติดต่อมาหาผมอีกทีหนึ่งนะครับ ผมกรณีแบบนี้ก็คือ ผมไม่เอาด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านอยากจะซื้อไก่เจ้าไหน ก็ซื้อไปนะครับ แต่สำหรับผมไม่ได้นะครับ ก็คนเราไม่รู้จักกันนะครับ จะมาทำอย่างนี้ก็ ผมก็ยอมรับไม่ได้นะครับ ไก่ผมไปแล้ว จะถึง ถ้าไม่ถึงจริงๆ คนรถเขาก็รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ ก็กรณีแบบนี้มันรู้สึกว่ากลัวเกินเหตุหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ฝากให้คิดนะครับ สำหรับปลายทางนะครับที่อยากได้แต่ใจไม่ถึง ผมบอกว่าใจไม่ถึงก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจิตใจก็คงใจไม่กล้ากลัวเสีย ก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมผมอยู่ตอนนี้ ที่เคยซื้อเคยขายนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยครับว่ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับท่านบ้างหรือเปล่านะครับ สำหรับผมยังไม่เกิดนะ ครั้งแรกนะครับเนี่ย ไก่ถึงค่อยโอนว่างั้น ครั้งแรกของผมนะครับ